สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูSUOER กันนะครับ เป็น Pure Sine Wave Inverter นะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ขนาด 3000 VA นะครับ ก็เครื่องใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มีshort note จากเจ้าของเข้ามานะครับ เจ้าของบอกว่าโดยรวมๆก็คือว่าเปิดในช่วงแรกๆเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เคาะๆหน่อยๆนะครับ เคาะเคาะประมาณนี้ แล้วก็เสียงก็หยุดร้องไปนะครับ จากนั้นก็พัดลมระบายความร้อนทำงานผิดปกตินะครับ ส่งซ่อมมาแล้วประมาณ 4 เดือนนะครับ แล้วก็เสียอีก จริงๆแล้วนี่บางทีการส่งซ่อมนี่จะนานหรือไม่นานนี่ก็อยู่ที่การใช้งานของเราด้วยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะ แล้วก็บอร์ดที่ใส่อยู่ในตัวเครื่องเนี่ยเป็นบอร์ดตัวเก่านะครับ เลยเอาตัวใหม่มาใส่ แต่ก็ยังร้องเหมือนเดิม เจ้าตัวบอร์ดนี่ก็คือน่าจะเป็นบอร์ด Pure Sine Wave นะครับ บอร์ดตรงนี้นะ บอร์ด Pure Sine Wave นะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดเครื่องออกมาแล้วล่ะนะครับ จริงๆคลิปนี้ว่าจะไม่ได้บันทึกคลิปไว้ให้ชมนะครับ แต่พอดีว่าได้พูดคุยกับเจ้าของ เจ้าของก็เลยบอกว่าบันทึกคลิปไว้ให้ผมหน่อย แต่ก่อนที่จะคุยกันเนี่ย ผมก็จัดการไปก่อนแล้วนะครับ ในเบื้องต้นก็คือถอด IGBT ออกทั้งหมด 4 ตัวนะครับ มี IGBT ช็อตไป 2 ตัวนะ ประมาณ 2 ตัวนะครับ เจ้าของบอกว่าเคาะๆแล้วก็ทำงานได้อะไรประมาณนี้ แต่มาถึงผมเนี่ยมันไม่ได้เคาะแล้วนะครับ ก็คือทำยังไงก็ยังร้องเสียงดัง การที่เขาร้องเสียงดังก็คือว่ามี IGBT เขาช็อตนะครับ IGBT ช็อตแล้วก็ระบบทำงานไม่ได้ ก็มาเริ่มศึกษาระบบกันในเบื้องต้นนิดหน่อยนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นหม้อแปลงเหลืองๆเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ยประมาณ 4-5 ตัวนี้ครับ ชุดฝั่งนี้จะเป็นชุดไฟเข้า หรือว่าเราอาจจะเรียกเป็นชุด converter ก็ได้นะครับ DC to DC อะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะรับไฟ 12 โวลต์เข้ามา รับเสร็จแล้วนี่ก็จะ switching นะครับ ตามหลักการของระบบ switching ของเขานะครับ ผมก็ชอบพูดง่ายๆ เขาจะ power up ขึ้นนะครับ ก็จะดันไฟขึ้นนะครับ จาก 12 โวลต์ให้เป็นไฟประมาณ 300 กว่าโวลต์ มาเก็บอยู่ที่ capacitor ตัวนี้นะครับ จากนั้นเขาก็จะนำไฟ 300 กว่าโวลต์ตัวนี้มาผ่านระบบอินเวอร์เตอร์ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะแปลงออกไฟออกไปผ่านไอตัวหม้อแปลงตัว L ตัวนี้นะครับ ตัวขดลวดตัวนี้ออกไปนะครับ กรองความถี่ออกไปให้เหลือเฉพาะความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ออกไปเป็นไฟฟ้ากระแสสลับด้านนี้นะครับ คราวนี้ด้วยเหตุผลที่เครื่องขนาดใหญ่นะครับ ก็เลยมี IGBT ทั้งหมดอยู่ 8 ตัว โดยประมาณนี้ 8 ตัวนะครับ ก็จะมี 2 ตัว 2 ตัวเป็นชุด เป็นชุด High Volt นะครับ เป็นชุด สูง เป็นชุดต่ำนะครับ เป็นชุด 50 เฮิรตซ์เป็นชุดประมาณ 19 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เป็นความถี่สูงความถี่ต่ำ แต่ละชุดก็ขนาน IGBT มาเป็นคู่เป็นคู่มานะครับ ส่วนมากเราจะเห็นแค่ 4 ตัวประมาณนี้นะครับ ประมาณ 4 ตัว อันนี้ด้วยเครื่องที่เขาขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นผมเช็คในเบื้องต้นแล้วเนี่ย ก็สัญญาณพันนี่ก็ ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ เพราะว่า เจ้าของเนี่ยน่าจะจัดการมาเองนะครับ จัดการมาเองก็เลยทำให้บอร์ดค่อนข้างจะ เละนะครับอ่ะดูใกล้ๆกันนะครับ ก็บอร์ดค่อนข้างจะเละเลยนะครับ เนี่ยก็เลยทำให้เวลาทำงานไปสักพักหนึ่งอาจจะ หลวมช็อตขาดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้ IGBT ช็อตไป 2 ตัว อันนี้ด้านหน้านะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันครับ ส่วนตรงนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังของบอร์ดนะครับ ก็ให้รูปภาพเป็นตัวอธิบายแล้วกันนะครับ ลักษณะนี้นะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยเช็คอะไรเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะตามนี้นะครับ ส่วนไอ้สายเขียวๆเนี่ย ผมก็จะป้อนไฟเข้ามานะครับ ป้อนไฟเข้ามา test ของบอร์ด EGS 002 บอร์ดนี้เลยนะครับ จริงๆ บอร์ดนี้ไม่ใช่บอร์ดของเขา บอร์ดของเขานี่ น่าจะไม่เสียก็ เสียไปแล้วนะครับ ก็คือหายไปแล้วนะครับ เจ้าของเขาถอดออกมาแล้วนะครับ ก็บอร์ดนี้เป็น EGS 002 นะครับ ก็มาแปลงใส่เท่านั้นเองนะครับ ก็จะปล่อยไฟเข้ามาประมาณ 22 โวลต์ครับ บอร์ดนี้เขารับไฟอยู่ประมาณ 12 โวลต์กับ 5 โวลต์นะครับ เขาจะ มีตัว regulate แปลงไฟนะครับ จากไฟ 22 โวลต์ให้เหลือ 12 โวลต์แล้วก็เหลือ 5 โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ จัดการนะครับทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็ไล่บอร์ดไล่อะไรใหม่ ไล่ลายปริ้นใหม่นะครับ เพราะว่าน่าจะขาดจากตรงนี้แหละครับ ก็ค่อนข้างจะสาหัสอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเช็คตามหลักการของเรานะครับ เช็คสัญญาณเช็คอะไรนะครับ เช็คชุดไฟเข้าชุดไฟออกอะไรต่างๆนะครับ เรามาเริ่มลงมือซ่อมกันนะครับ จะมี IGBT ทั้งหมดอยู่ 8 ตัวนะครับ ก็ถ้าดูตามนี้ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็มี 2 ตัวที่ช็อตไปนะครับ ผมก็ลืมนะครับ ลืมทำเครื่องหมายไว้นะครับ ว่าตัวไหนช็อตนะ คราวนี้ถ้ามี IGBT ช็อตนะครับร้อยทั้งร้อยนะร้อยทั้งร้อยก็จะมีชุดอุปกรณ์ก็คือมี R มีไดโอดที่จะไปด้วยนะครับ ที่จะไปด้วย ก็อย่างที่เราเห็นไอ้ตัวแดงๆ ตัวนี้ก็จะเป็น1N4148 นะครับ เป็นไดโอดนะ เป็นไดโอด แล้วก็มีตัวต้านทาน 10 โอห์มนะครับ โดยประมาณนี้ แล้วก็มีตัวต้านทานอยู่ประมาณ 10K หรือเท่าไหร่ K เดี๋ยวผมขอดูแว่นก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสัก 10K นะครับ ตัวพวกนี้นะ 103 103 นะครับ ประมาณ 10K นะ ฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องวัดก็คือเราต้องเช็คทุกตัวครับ เช็คทุกตัวเลยนะ ก็เราเช็คจากด้านในก่อนก็ได้นะครับจากด้านในก่อนนะ ผมก็จะเช็คตัวต้านทานนะครับหรือว่าตัวไดโอดนะ ตัวต้านทานนี่เขามีค่าอยู่10โอห์มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เขาจะขนานกับตัวไดโอดตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราเช็คที่ไดโอดเราก็จะรู้ตัวต้านทานเลยนะครับ ก็สังเกตดูนะครับที่โอห์มมิเตอร์นะผมแตะที่โอห์มมิเตอร์คราวนี้ผมจะตั้งค่าย่านปี๊ดๆก็ได้นะครับ เอาแบบเสียงนะ หรือจะเอาแบบโอห์มก็ได้นะครับ ตามนี้นะ จะเอาแบบโอห์มก็ได้หรือจะเอาแบบเสียงก็ได้นะครับเพราะว่าความต้านทานเขาแค่10โอห์มผมก็เอาแบบเสียงดีกว่าก็จะง่ายๆดีนะครับ ก็ ลองดูนะครับก็จิ้มลงไปเลยนะครับจิ้มลงไปปั๊บ ปื๊ดนะครับ10โอห์ม10โอห์มก็คือความต้านทานเขาได้ตัวต้านทานไม่ขาดนะครับแล้วก็ตัวไดโอดเนี่ยไม่ช็อตนะไม่ช็อตเขาก็เลยได้10โอห์ม ตัวที่2ครับก็วัดไปประมาณนี้นะครับทุกตัวนะเนี่ยก็10โอห์ม ตัวนี้ก็ไม่ขาดนะครับด้านนี้น่าจะไม่มีอะไรขาดหรอก4ตัวเนี่ยนะครับ1 2 3 4จนถึงนี้น่าจะไม่มีอะไรช็อตนะครับตัวที่3ครับ ก็10โอห์มนะ ตัวที่4ครับ ก็10โอห์ม ตัวที่5ครับตัวที่5นี่ก็จะมาเริ่มด้านนี้แล้ว1 2 3 4นะครับ ตัวที่5นะครับลองดูนะจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊ดเข้าไป7โอห์มเห็นไหมครับ มีปัญหาแล้วเนี่ยคือ7โอห์มครับ บ้านเมืองเขาเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองเขา10โอห์มนะ ตัวนี้เล่นมา10โอห์มเนี่ย10โอห์มนะครับ10โอห์มนะ แสดงว่า ตัวไดโอดตัวนี้ ไปเรียบร้อยนะครับตัวต้านทานเขาไม่ค่อยขาดนะครับจะเป็นตัวไดโอดนะ ก็เดี๋ยวทำเครื่องหมายไว้ทีหลังนะตัวนี้ก่อนนะโอเคตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้12โอห์ม10โอห์มนะครับตัวนี้ไม่เป็นไรนะ ชุดนี้ครับคราวนี้ ชุดนี้ก็10โอห์มไม่เป็นไรครับชุดนี้ครับคราวนี้ ชุดนี้4โอห์มเสียชุดนี้นะครับชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะชุดนี้กับชุดนี้นะครับ2ตัวนะ2ชุดนะ เดี๋ยวทำเครื่องหมายไว้นะครับ ก็น่าจะมีตัวนี้ ตัวนี้นะผมทำเครื่องหมายไว้แล้วก็ตัวนี้ไหม ตัวนี้นะครับทำเครื่องหมายไว้เดี๋ยวผมจะแกะออกมาเปลี่ยนทีหลังนะ ก็ลองดูนะครับ7โอห์ม4โอห์มนะครับ จากนั้นครับจากนั้นวัดโอห์มกันจริงๆก็ได้เราก็วัดโอห์มกันจริงๆก็จะได้ไม่เสียงดังนะครับ อันนี้โอห์มจริงๆเขาได้เท่าไหร่ 4.1 โอห์มนะครับโอห์มจริงเขานะ อันนี้10โอห์มเนี่ยโอห์มจริงเขาได้4โอห์มนะครับหนักกว่าเดิมอีกในนี้4โอห์มน่าจะช็อตนะตัวนี้ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับคราวนี้ ตัวนี้ 6.8 โอห์มเนี่ยครับ โอห์มจริงได้อยู่ที่ประมาณ 10 โอห์มก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับจะใช้ปี๊ดปี๊ดหรือไม่ปี๊ดปี๊ดนะอีกตัวหนึ่งครับคราวนี้เราก็วัดขาที่ 1 กับขาที่ 3 ทุกตัวเลยครับ สมมุติว่าผมวัดเข้าไปขา 1 ขา 3 ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ตัวนี้ได้ประมาณ 4.8K นะครับ4.8 4.9K วัดไป นี่ก็ 4.9 นะครับถ้าทุกตัว 4.9 ก็คือ ดีหมดนะครับ ดีหมดหรือว่าเสียหมดก็ว่ากันไป แต่ผมคิดว่าน่าจะดีหมดนะ เนี่ย 4.9 นะครับตัวด้านนี้บ้างตัวด้านนี้ไม่ได้ช็อตอะไรนะครับก็ลองดูวัดได้ไหมเท่าไหร่ 4.9 ก็โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมวัดทุกตัวนะครับก็เสียอยู่2ตัวนะครับแล้วก็ ไล่วงจรแผงตั้งตรงนี้เข้าไปนะครับ บัตรกีย้ำอะไรทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำความสะอาด แล้วค่อยมาเช็ควิธีการเช็คดู สัญญาณกันนะครับ มาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนไดโอดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับเราก็วัดความต้านทานครับคราวนี้ว่าจะได้เท่ากันไหม ลองดูนะครับ ตัวอื่นเขาอยู่ที่ 10 โอห์มนะครับ เนี่ยก็ 10 โอห์มแล้วนะอย่างตัวนี้ครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะก็ 10 โอห์มนะครับตัวนี้เปลี่ยนไป 10 โอห์มนะครับ จากนั้นครับก็วัดซ้ำอีกสักรอบนะครับก็น่าจะ 10 โอห์มทั้งหมดนะ แล้วนะครับเราก็วัดความต้านทานขา 1 กับขา 3 ของทุกตัวนะครับของ IGBT ทุกตัวเลยเพราะว่าเขาจะมี R103 ก็คือ R ประมาณ 10K อยู่นะครับ จะต้องได้เท่าๆกันนะครับจะต้องได้เท่าๆกันถ้าตัวไหนไม่เท่ากันเราก็ต้องถอดเช็คดูนะครับ อย่างตัวนี้ลองดูนะตัวนี้ได้เท่าไหร่ ตัวนี้ 4.8K นะครับ มี R คอมอยู่ 10K แต่ว่าวัดในวงจรนี้ได้อยู่ที่ประมาณ 4.8 4.9K ลองดูครับตัวอื่นจะได้เท่าไหร่ อย่างตัวนี้ได้เท่าไหร่ตัวนี้ก็ 4.9K ตัวนี้ครับ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ตัวนี้ 3.6K เนี่ย เริ่มจะต่ำแล้วนะครับอาจจะมีปัญหานะอาจจะมีปัญหาเราก็ลองตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ 3.6K หรืออาจจะอยู่ในวงจรของเขาเพราะว่าคู่นี้ อันนี้1คู่อันนี้1คู่นะครับเราลองวัดตัวอื่นดูคราวนี้ครับ ตัวอื่นนะ ตัวอื่นจะได้เท่าไหร่เราก็ลองเปรียบเทียบกันดูครับ อย่างตัวนี้ 4.1K นะครับ4.1K ตัวนี้ 4.1K ตัวนี้ 4.8K 4.9K ก็ยังไม่มีความแน่นอนอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นเราควรเช็ค ความต้านทานนะครับตัวต้านทานที่ต่ออยู่ตรงนี้ทุกตัวเลยนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะ การเช็คเราก็อาจจะลอยออกนะครับลอยออกไป1ขานะวัดออกไปหรือว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยเพราะความต้านทาน 10K เราอาจจะเปลี่ยนใหม่ไปเลย ก็ลองเช็คดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างวัดตัวนี้ได้ 4.9K เนี่ยถ้าวัดตัวเขาได้ 4.9 แล้วตัวนี้ล่ะครับ ตัวนี้ 3.8K เดี๋ยวผมจะลองดู 2 ตัวนี้ก่อนแล้วก็คู่นี้นะครับ อาจจะมีปัญหานะ ต่อกันครับเพื่อความแน่นอนนะครับ ผมก็เลยถอดทั้งหมดออก 8 ตัวเลยนะครับ ถอดอีก 4 ตัวที่เหลือนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยส่วนมากเราถ้าซ่อมเนี่ยเราก็น่าจะควรถอดลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องวัดความต้านทานดูว่าเขาเป็นยังไงนะครับ จะเป็นคู่กันนะครับ ตัวนี้ก็คือ 1 ชุดนะครับเนี่ย2ตัว 1 ชุด แล้วก็ 2 ตัวนี้ 1 ชุดนะครับ2ตัวนี้ 1 ชุด 2 ตัวนี้ 1 ชุด จริง ๆ แล้ว เครื่องที่เราเห็นทั่วไปก็จะมีแค่ 4 ตัวนะครับ อันนี้เขาขนานกันนะ อันนี้ 1 ตัว 1 ชุดนะครับ 1 ชุด 1 ชุดไปนะครับ เราก็วัดเป็นชุดครับ แต่ละชุดจะได้เท่าๆกันไหม นะครับ ก็ตัวนี้ 4.8K นะครับ ชุดนี้นะ ไอ้คู่นี้นะครับ 4.8 4.9 ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 4.4 นะครับ วงจรข้างในผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ 4.4 4.5 ก็คู่นี้เท่ากัน คู่นี้เท่ากันนะครับ แต่จะไม่เท่ากันทั้งสองนะ ก็ลองดูครับ ลองดูแต่ละตัววงจรเขา อันนี้ก็ 4.8 นะครับ นี่ก็ 4.8 นะครับ 4.8 4.9 ส่วนตัวนี้ได้เท่าไหร่ ตัวนี้ได้ 4.1K นะครับ ตัวนี้ได้ 4.1 4.2K ซึ่ง ปกติค่าเขาน่าจะเท่าๆกันทั้งหมดนะครับ อาจจะวิ่งเข้าไปในวงจรแล้วไม่เท่ากันนะ แต่ผมก็เช็คตัวต้านทานที่ต่อระหว่างขา1ขา3ทุกตัวแล้วนะครับ ทุกตัวแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรได้ 10K 10K แต่ว่า คงจะวิ่งเข้าไปในวงจรครับ ก็เลยความต้านทานไม่เท่ากันอีก ก็ต้องลองดูครับ ลองดู ผมจะใส่ IGBT เข้าไป 4 ตัวก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาขนานกัน คิดว่าน่าจะทำงานได้ ตัวนี้ขนานกัน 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 ก็คือ เขาทำงานเป็นชุดเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ชุดหนึ่งนะครับ เนี่ยชุดหนึ่งนะ อันนี้ก็ชุดหนึ่ง อันนี้ก็ชุดหนึ่ง อันนี้ก็ชุดหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งหมดแค่ 4 ตัว หรือว่า 4 ชุดเท่านั้นเองนะครับ เขาขนานกันเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ผมก็จะใส่แค่อย่างละตัวก่อนนะครับ ถ้าเกิดระเบิดก็ระเบิดไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ อาจจะทำงานได้อยู่นะครับ ก็ใส่ 1 1 1 ตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ ก็ก่อนใส่ก็วัดสัญญาณก่อน เราจะลองวัดสัญญาณดูนะครับ สัญญาณนี่จะออกที่ตัวที่เป็นฝั่งโลก่อน ฝั่งที่ไม่ได้กินไฟ 300 นะครับ ซึ่งผมทำเครื่องหมายแล้วนะ ไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้กินไฟ 300ไอ้ขีดขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้กินไฟ 300 เราจะวัดว่าตัวไหนกินไฟ 300 ไม่กิน 300 เราก็วัดที่ขากลางครับ ตัวนี้เขาคู่กัน เขาก็จะต่อกันอยู่แล้วนะครับขา1ขา3เนี่ยขา1ขา2ต่อกัน ขา3ก็ต่อกันนะครับประมาณนี้นะ ก็เราวัดขากลางครับขากลางของตัวนี้นะครับของคู่นี้นะครับก็จะต่อกับขากลางตัวที่กินไฟ300ด้วยกันอย่างนี้ไม่ต่อนะครับอันนี้เขาไม่ได้กิน300นะเนี่ยเขาไม่ได้กิน300ก็จะเป็นขากลางของตัวนี้ครับเนี่ย เป็นขากลางของตัวนี้ เพราะฉะนั้นพันจะยังไม่ออกในตัวนี้ก่อนยังไม่ออกนะไอตัวที่กิน300ยังไม่ออกเขาจะออกตัวที่ไม่ได้กิน300นะก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้กับตัวนี้ก่อนนะ วัดเป็นแรงดันไฟนะครับขา1ขา3นะครับจะต้องมีแรงดันออกประมาณสัก กี่โวลต์ดี 4-5 โวลต์นะครับโดยประมาณนั้นนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับลองเปิดดูครับ ดูที่มิเตอร์ด้วยนะครับ มิเตอร์ก็สะท้อนแสงอีก ประมาณนี้นะครับเอา3 2 1ปืดเข้าไปเนี่ยครับออก 5.8 โวลต์นะครับ ผมก็ปิดแล้วนะ ถ้าปล่อยไปอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะดับนะครับ ออกแล้วนะครับตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก็ขนานกันมานะครับก็น่าจะแรงดันเท่ากันนะครับถ้าตัวต้านทานไม่ขาดไม่ช็อตอะไรเนี่ยครับ 5.8 นะ เนี่ย 5.8 โวลต์นะครับ ตัวนี้ออกไหมตัวนี้จะยังไม่ออกนะครับตัวนี้แรงดันจะยังไม่ออกเพราะว่าเขายังไม่ได้ต่อให้ครบวงจรนะเขาก็ยังจะไม่ออกนะครับเปิดนะครับพืดเข้าไปเนี่ยเปิดแล้ว ไม่มีนะครับ ก็มีพันออกขานี้นะมีแรงดันออกมาขานี้นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ เขาจะออกตัวที่ยังไม่ได้กินไฟ300ก่อนนะครับ3 2 1พืดเข้าไปนะครับออกแล้วนะครับเนี่ย 5.9 ก็มีพันออกนะครับ จากนั้น ก็พันคาดว่าน่าจะออกชุดนี้นะครับชุดนี้นะเพราะว่าถ้าเราใส่ IGBT เข้าไปนี่ก็จะออกแรงดันก็จะออกมานะครับ ก็เราทุกคลิปผมทำมาก็คือเราก็ต้อง จ้ำนะครับจ้ำขา1จ้ำขา2ขา3นะครับแรงดันพันตรงนี้ถึงจะโผล่ออกมานะครับก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะลำบากในการจ้ำนะ เดี๋ยวผมขยับกล้องหน่อย ผมก็จะจ้ำนะ ก็เปิดปั๊บเปิดแล้วแรงดันจะยังไม่ออกก็จ้ำ2กับ2กับ3ด้านนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเปิดเลยนะครับ3 2 1ปื๊ด เนี่ยแรงดันจะยังไม่ออกนะถ้าผมจ้ำปั๊บเข้าไปเนี่ยแรงดันออกแล้วนี่ครับ 5.7 นะเอาออกก็หายนะครับ เนี่ยเขาก็ เช็ค error แล้วนะครับเนี่ยเช็ค error แล้ว ก็เรียบร้อยครับ ทำให้ดูแค่ข้างเดียวนะอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวผมทำหลังกล้องไปนะครับ ตัวนี้แรงดันจะยังไม่ออกพันจะยังไม่ออกมานะครับถ้าเราจ้ำ2 3ก็แรงดันก็จะวิ่งลงมาตรงนี้ได้ก็โอเคครับถือว่าทำงานได้แล้วนะครับ ก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของความต้านทานนะครับที่เขาไม่เท่ากันเขาอาจจะอยู่ในส่วนของวงจรเขานะครับ ตัวนี้ 4.9K ตัวนี้ 4.8 4.5K แต่ละตัวไม่เท่ากันเลยนะครับ อาจจะอยู่ข้างในบอร์ดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับลองใส่ดูก่อนผมจะใส่แค่4ตัวนะครับ4ตัวก็คือ อันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งนะครับจะใส่แค่1 2 3 4ดูลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ เรามาทดลองกันนะครับหลังจากที่ผมต่อทุกอย่างเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ IGBT นะครับ ที่ผมใส่เข้าไปทั้งหมด4ตัวจริงๆเขามีทั้งหมด8ตัวนะ ก็ เขาจะมาเป็นชุดของเขานะครับชุดหนึ่งก็มี2ตัวชุดหนึ่งมี2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ขนานกันมาเท่านั้นเอง ตอนนี้ด้วยความที่ผมไม่แน่ใจว่า ความต้านทานระหว่างแต่ละขาเนี่ยเขาไม่ค่อยเท่ากันนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาออกแบบวงจรตรงนี้มาหรือว่าผมลืมไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวลองวัดอีกสักรอบหนึ่งครับวัดความต้านทานนะ ก็ตรงนี้ความต้านทานระหว่างขา1กับขา3นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 4.8K นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้วัดไม่ขึ้นเลยนะครับ วัดไม่ขึ้นก็ต้องกลับขั้วมิเตอร์ดูนะครับกลับ อยู่ที่โอ้100 กว่าโอห์มด้วยนะครับนี่แหละครับความต้านทานก็เลยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะได้หรือไม่ได้ อันนี้ก็ 4.8 นะครับส่วนตัวนี้ก็วัดไม่ขึ้น ขึ้นไหม วัดไม่ขึ้นนะครับ ก็ลักษณะตัวที่กินไฟ300นี่ จะวัดไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ชุดนี้นะกินไฟ300วัดไม่ขึ้นแต่ตัวนี้ไม่ได้กิน300ก็จะวัดขึ้น ก็ถ้าสลับข้างก็คงจะได้นะครับอ่ะประมาณนี้ก่อน ก็แล้วแต่หรือว่าบอร์ดไดเขาเสียอยู่ก็ไม่แน่ใจนะคราวนี้ผมก็จะปล่อยไฟต่ำๆเข้ามาตรงนี้เป็นไฟ22โวลต์ครับส่วนตรงนี้ก็เอาไฟชุดเดียวกันก็ได้นะครับ22โวลต์ด้วยกันก็ได้ แต่ว่า ผมจะปล่อย22โวลต์เข้ามาด้วยกันทั้งคู่ก่อนนะครับจากนั้นก็จะผ่านวงจร step up ตัวนี้นะ ผ่าน step up ตัวนี้ขึ้นมาก็จะเป็นไฟประมาณ100กว่าโวลต์นะครับ120นะแต่ว่ายังไม่ปล่อยนะเราปล่อยแค่ชุดนี้ก่อนนะครับตอนนี้ใช้ออสซิลโลสโคปจับที่สัญญาณ output นะครับลองเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดขึ้นมา ก็ทำงานได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก20กว่าโวลต์นะก็ทำงานได้นะครับ ตัดไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น อาจจะมีป้อนกลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขาอาจจะมีวงจรป้อนกลับนะ ลองดูครับเปิดอีกสักรอบนึง เปิดนะปกติเปิดก็จะยาวเลยนะครับเปิดก็จะใช้งานได้ยาว ก็ตัด อาจจะเป็นอยู่ที่ระบบของเขาก็ได้นะครับก็ไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้ถามว่าสัญญาณพันทำงานได้ยังทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรร้อนๆไหมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาแล้วก็อัดไฟยาวขึ้นอีกนะครับรอบหนึ่งนะ ปึ๊ดอันนี้เป็นไฟ120กว่าโวลต์นะครับ ก็ทำงานได้นะครับ120โวลต์ก็ตัดนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกว่าจะเป็นยังไงนะก็คือตอนนี้ไม่ระเบิดไม่อะไรแล้วนะครับไม่ระเบิด ไม่ร้อนไม่ช็อตอะไรนะครับเนี่ย ก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองปล่อยไฟจริงเข้ามานะครับ12โวลต์ปล่อยเข้ามาน่าจะเป็นยังไงเขาจะตัดอยู่ไหมนะครับมาทดลองของจริงกันครับตอนนี้ปล่อยไฟเข้ามาที่12โวลต์1แอมป์นะครับ ก็ปรับออสซิโลสโคปมาที่200โวลต์ต่อช่องนะครับแล้วก็10 millisec นะลองดูครับ4ตัวนี้จะทำงานได้ไหมจะ ถ้าเสียก็เสียแค่ 3-4 ตัวนี้นะครับ ก็เขาจะตัดวงจรอยู่ไหมนะครับลองดูนะเปิดสวิตช์หน้าเครื่องนะครับ3 2 1ปึ๊ดเข้าไป ก็ ยังไม่ทำนะครับ นี่ร้องแบบนี้นะครับอาจจะมีอะไรช็อตไหม ก็เราวัดแรงดันครับวัดแรงดันที่ capacitor 400โวลต์ตรงนี้มีแรงดันอะไรขึ้นไหมนะครับ ก็มีขึ้น67โวลต์แรงดันเขาอาจจะต่ำนะครับ ก็เดี๋ยวผมปรับกระแสที่ สัก2แอมป์ดูนะครับ2แอมป์นะแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆครับจะเป็นยังไง ตัวแรงดันนี่อาจจะยังไม่ได้นะครับอาจจะยังไม่ได้นะ ลองดูครับเขา step ขึ้นไปเท่าไหร่78นะครับ80นะครับ100นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะ เนี่ย ต้องประมาณสัก300โวลต์ครับ300โวลต์นะ นี่แหละครับปัญหาของเขาหรือเปล่า ลองดูนะ170น่าจะทำงานได้ที่ประมาณสัก380โวลต์นะครับ200แล้วนะครับ ที่ scope เริ่มขยับแล้วหน่อยหน่อยหน่อยนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก380โวลต์นะครับระบบของเขานะ แรงจ่ายผมกระแสไม่พอนะครับ ผมปล่อยแอมป์ต่ำๆ300แล้วนะ ปั๊บ หยุดแล้วครับหยุดแล้ว นี่ครับ340 310ก็แรงดันออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ลุ้นกันอยู่นะอันนี้คือ แล้วก็ดับนะครับ อันนี้ไฟน่าจะไม่พอนะ ไฟจะไม่พอนะครับ กระแสไม่พอนะ กินกระแสเยอะนะครับ ร้อนไหมนะครับ อันนี้แบบจริงๆหน้างานเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่แหละ บางคนบอกว่าทำแล้วทำไมเปิดไม่ติดสักทีอะไรประมาณนี้ ก็กระแสแรงจ่ายเราต่ำนะครับ ทำไมไม่ปล่อยเข้าเยอะๆ ก็ถ้าเกิดระเบิดก็จะระเบิดอย่างแรงมากเลยนะครับ อันนี้200 290 นะ เปิดอีกปั๊บ 300 ครับ 350 เราดูแรงๆด้วยว่าเขาพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆไหม ก็นิ่งแล้วนะครับ นิ่งๆแล้วนะ ตอนนี้กระแสพออะไรพอทุกอย่างนะครับ 233 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะ ก็โอเคครับ ผมก็ลุ้นอยู่นะ ก็ลุ้นอยู่ รีบปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนนะ ปิดปั๊บมาแตะตรงนี้ครับ สบายสบายนะครับ สบายสบาย ก็โอเค ถือว่าทำงานได้นะครับ ถือว่าทำงานได้ แล้วก็ผมจะเอา IGBT อีกที่เหลือนะครับ ไปหาอีกที่เหลือมาใส่ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ลองต่อโหลดดูสักหน่อยนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะได้ไหม โหลดตรงนี้นะ ลองต่อดูครับ ต่อโหลดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ หลอดไฟเล็กๆนะครับ เราก็ไม่ใช้โหลดอะไรเยอะนะครับ ก็ลองดู ตอนนี้ผมจ่ายเข้ามา 3 แอมป์นะครับ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 3 แอมป์จะเป็นยังไงนะ เอา 3 2 1 ปึ๊ดเข้าไป เนี่ย กระพริบ กระพริบนะครับ ก็โหลดไม่พอครับ กระแสไม่พอนะ ลองดูว่าได้กี่โวลต์นะครับ ตรงนี้ 200 ก็จะลำบากในมุมกล้องหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เราวัดดูตรงนี้ด้วยว่าเขาได้เต็มที่หรือยัง 300 หรือยัง 340 โวลต์ ครับ เนี่ย ไม่ขึ้น ไม่พอนะครับ เนี่ย ไฟไม่ขึ้นต่อก็แสดงว่าต้องปล่อยกระแสเข้าไปอีกนะครับ ปล่อยเข้าไปอีกสัก 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ลองดูน่าจะเป็นยังไง น่าจะได้แล้วล่ะครับ 3 2 1 ปึ๊ด นะครับ ติดละ ทำงานได้แล้วครับ เนี่ย ประมาณ 355 ทำงานละ ก็โอเค หลอดไฟก็ติดสว่างแล้วนะครับ เนี่ย ติดแล้วนะ ก็มองเห็นแล้วนะครับ โอเคแล้ว นิ่งๆนะครับ sine wave ก็สวยงามนะครับ ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะร้อนเกินไป ปิดเสร็จ เพราะว่า โอ้ก็ยังเย็นสบายเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร อาจจะมีร้อนหน่อยๆไหม ไม่ร้อนครับ นิดๆนะครับ นิดๆ เพราะว่าเขามีโหลดขึ้นมานะครับ ก็จะลองนานครับ ก็โอเคครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ผมก็จะหา GPT มาใส่ทั้งหมดให้ครบนะครับ แล้วก็ประกอบทดลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทดสอบกันดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อหลอดไฟเล็กๆไว้นะครับ เพราะว่าแรงจ่ายผมแค่ 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้กว่าจะเปิดติดนะครับ ตั้งแต่ทดลองนะ ก็หลายรอบเหมือนกัน อ่ะ ลองกันดูครับ ผมจ่ายไฟมาที่ 12 โวลต์นะครับ 10 แอมป์สูงสุดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ตั้งออสซิโลสโคปไว้ที่ 200 โวลต์ต่อช่องนะครับ แล้วก็ 10 millisec นะครับ ลองดูนะครับ เปิดนะ 3 2 1 1 รอบนะครับ 3 2 1 รอบที่ 2 นะครับ เริ่มแบ๊บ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 นะ รอบที่ 3 ครับ รอบที่ 3 ติดนะครับ ติดแล้วนะ ปื๊ดขึ้นมาอยู่ที่ 233 โวลต์นะครับ ก็ลักษณะ pure sine wave สวยงามนะครับ ปรับลงหน่อยนึง ปรับ 100 โวลต์ประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามแล้วนะครับ หลอดไฟก็ติดนะ ไม่รู้ว่า เจ้าเดิมของเรานะครับ จะไหวไหมนะครับ จะไหวไหมนะลองดูครับ3 2 1 โอ้โห <laughs> ไม่รอดครับ ไม่รอด ไม่รอด ไม่ไหวเลยนะ เพราะว่าเขากินกระแสเยอะมาก เพราะว่าตัวนี้กินกระแสเยอะครับ เขาให้กำลังวัตต์ที่สูง กำลังวัตต์ที่มากนะครับ แล้วก็กินกระแสเยอะด้วย ก็เดี๋ยวเอาหลอดไฟออกดูสิ จะเป็นยังไง เอาหลอดไฟออกแล้วนะครับ ก็ลองเปิดดูครับ อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมนะ 3 2 1อ๋อ ได้ เหลือ 222 โวลต์นะครับ เอาอีก 1 เบอร์ครับ ปกติ 1 เบอร์ได้นะ เสร็จเรียบร้อยครับ กลับบ้านไปแล้วนะครับ พังหรือเปล่าเนี่ย เขากำลังวัตต์เขาสูงครับ 3 2 1 ปึ๊ด โอเค เปิดได้นะครับ ค่อยๆสตาร์ทขึ้นมานะ ก็ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์นะครับ เครื่องนี้นะ ก็ เนี่ยเลยนะครับ หน้าตาเขานะ ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้ว ก็สรุปแล้วสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็มี IGBT นะครับ 2 ตัว แล้วก็ ชุดไดโอด 1N4148 2 ตัวนะครับ แล้วผมก็ไล่ย้ำบัตรกรีชุดแผงตั้งนะครับ หรือว่าแผงเจ้า PWM นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ